ว้า ขมดีจ้ะ ดังไฟนึ่งข้าวก่อน อื้อหือ เนี่ยเลย เข้า เข้า หน่อยไป อุ้ย โทรศัพท์พี่แข้งซะ โอ้ย มันบ่อยู่ตัวนี้ ส้มเลย <laughs> บ่อยู่เลย เอ้ย สุดใจ เอาหลุดเด้อ ใส่ขี้ยางพารา ดังไฟ จุดติดง่าย สำหรับยางพารา ติดไฟง่าย ไม้กับไม้ยางพารา ยางพารา ติดกูบ่ล่ะ เราบ่ติดเด้อ ควัน เริ่มควันแล้ว นี่ดำเลย ควันครับ ควัน โอ้ ให้หน่อยไป นี่ เรียบร้อย อยากควันดีแท้ ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้ว บ่ ควันดิ ตั้งไฟนึ่งข้าวแต่เช้าท่านผู้ชมเอ้ย สวัสดี โอ้ มีคนเบิ่งอยู่ตัวละ โอ้ ถ้าบ่มีคนเบิ่ง สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมไลฟ์สดทาง YouTube ของช่องบุญมา Channel ช่องน้อยๆ หัดเฮ็ดเบิ่งก่อน มีว่ามันสิบ่มีคนเบิ่ง หัดเฮ็ดเบิ่งซื่อๆ ดอกท่านผู้ชมเอ้ย ไลฟ์สด ยามเช้า เวลาตอนนี้ก็ประมาณตี 5 แล้ว ตื่นขึ้นมากินกาแฟแต่เช้า ต้นหอนกาแฟ เออ ตัว โอ้ย ตัว โอ้ย โอ้ย ไฟยังฟงเข้ามาพี้ อุ้ย ไฟเตาถ่าน เดี๋ยว มันคือแดก แตกดีแท้ มันไหม้หยังเด้ ปอแปะ ปอแปะดีแท้ อุ้ย มาใกล้บ่ได้ ขยับที่ก่อน ขยับไปอีก ไกลๆ ก่อน บ่ได้ บ่ได้ มันฟง ถึงหน้าแข้งเมื่อกี้นี่ เจ็บย้อนอยู่เด้ กระเด็นถึงหน้าแข้งเมื่อกี้นี่ เอาละ เดี๋ยวไป ไม้หยังนะ ไม้แต้บ่ ไม้บกบ่ โอ้ อันตราย นั่งใกล้บ่ได้ท่านผู้ชม นั่งให้ไกลรัศมีของมันแตกออกมาก่อน อันนี้แตกอยู่บ่เซาเลย แตกปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กปิ๊ก นั่นน่ะ นั่น มันเป็นดอกไม้ไฟ ไม้หยัง เขาเอาไม้หยังมาเทศวะ ซื้อเขา ถ่านซื้อเขา <laughs> ซื้อมาละสอบ สามสอบ ซื้อหลายบ่ได้ ผิดกฎหมายอีก ถ่านก็ดี มันไม้อะไรวะ แตกดีขนาด โอ้ เบิ่งงามดี อุ้ย อุ้ย ตายแล้ว มันก็แตกดีทีนะ ว่ามันสิเซาบ่เซาท่านผู้ชมเอ้ย ยังแตกอยู่บ่เซาอยู่พุ้น แต่มีน้ำมันอยู่ใกล้ๆ นี่ระเบิดแท้ๆ ยังไม่หายอยู่ ยังไม่หายแตก ใช่แล้วบ่ แต่หยุดแตกเนี่ย หมดแล้วกาแฟ มาดูไฟแตกก็ ไปแล้ว ไปแล้ว สงบลงนิดนึงแล้ว เมื่อกี้นี่แตก แตกกินวง โอ้ นั่นน่ะ แตกแล้ว <laughs> เข้าใกล้ก็บ่ได้ พอดังเสร็จเข้าใกล้บ่ได้เลย นั่งเฝ้าบ่ได้ ต้องมานั่งไกลๆ มันแตกใส่ เป็นดอกไม้ไฟเลย บ่ฮู้ว่าเขาเอาไม้หยังมาเฮ็ดเป็นถ่าน เพราะว่าถ่านนี่ซื้อเขา บ่ได้เฮ็ดเอง สงบแล้ว สงบแล้ว โอ้ แตกดีเว้ย <laughs> บ่แม่นดอกไม้ไฟ แตกก็แตกแฮงอีหลีนี่ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์สดทางยูทูบของช่องบุญมา Channel เช้านี้ก็ดังไฟนึ่งข้าวแต่เช้า ผมก็เสร็จเรียบร้อย การดังไฟนึ่งข้าวมื้อนี้ ก็สิได้กราบลาท่านผู้ชม ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ